ของแสบเราแต่ผูกมักครับมักไผ่มักมันแต่ละคนหมักบกคือกันมันก็คือความสุขที่คนเฮามีประํากันนั่นแหละครับบางคนมีความสุขที่ได้กินอาหารลูๆแพงๆวิวหลักแสนหลักล้านแต่บางคนแค่ได้กินเข่าฝีมืออีพออีแม่ได้กินเข่าน้ำทงน้ำนาแนวกินเก่าๆที่อีพออีแม่พากกินมันก็สุขใจแล้วครับ สนทุนวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมันก็เห็นในคนเฮาสุกไผ่สุกมันว่ากันบ่ได้เฮาถือเลียงมาจากแนวกินแบบใดเฮาก็มักอันนั้นบ่แปลกหรอกครับบ่แปลกที่แนวกินบ้านเฮาซิซอนความทรงจำความผูกพันไว้ใน,น่นกินไปคิดหอดบ้านไปคิดพ่อสมัยแต่กี่แต่ก่อนคิดฮอ,ตตอดอตอนออกไปหาไม่อยากมากินเฮาเคยผูกพันกับแนวกินอันใด ไปยุไก่บบได้กิน่นคือเกาเฮาก็อยากหวนค้นกลับมาก,กินมันอีกแนวกินหลายอย่างมันไก่เป็นภาดแพนของไทยบ้านเฮาเลยก็ว่าได้ครับแค่เห็นเขาเนี้วสมตำลาบก้อยคางทางหรือแนวกินอีสานบ้านเฮายู่ตางทินเฮาก็คิดหอดบานแล้วแต่เสื้อบรับมันบริสบซำกับมาก,กินน้ำขอบครัวเฮา เฮาบ่าเคยบอกว่าแนวกินบ้านเขาดีกว่าไทยอืน่นแค่อยากบอกว่าสําหรับเขาแล้วแนวกินฝีมืออีพออีแม่แซ่บที่สุดสําหรับเขาเท่านั้นแม่ว่ามันอาจบริด้ทซ่บสาหรับคนอื่นก็ตามครับ <Yeah. S 1> เขาปลูกพันธุ์กันมาคนละยางกินมาคนละแบบกินแบบไผแบบมันสุดท้ายเขาบ่เคยหลงลืมแนวกินทินฐานบานเกิดได้จักเทือ่อยิ่งนับมือยิ่งหวยหายิ่งถอยห่างไก่บ้านยิ่งคิดฮอด ยิ่งอยากกินมันเป็นธรรมชาติของชีวิตจริงๆวิธีเดิมๆของไทยบ้านเฮาอยู่ง่ายกินง่ายติดดินกินตามมีตามเกิดหายงพ่อได้กินเพื่อนก่เห็ดสู่ลูกสู่หลานกินแต่แนวกินหลายอย่างกว่าสิหามาใดมันเมื่อยมันกเลยกไก่เป็นความทรงจํเพอเฮาได้กลับมากินก็มักคิดหอดความเก่าข้าวหลังคิดหอดคนที่เคยปอนเขา้าปอนน้ำคิดหอดคนที่เคยห่วงพระเขา่า คิดทอดสุขคนที่เคยเลี่ยงดูครับเฮาโบน,นิมักแนวกินซื่อๆดอกครับจริงๆแล้วปล่อยให้ล่างไกยห,หิวกินยั้งกระแทบเบิดแต่ที่เฮามักแนวกินบ้านเฮาเพราะความผูกพันความทรงจำและรสชาติที่เขาคุ้นเคยครับเขาแล่นหนีสิ่งเก่าๆเดิมๆได้งากเพราะปานกันกับที่เฮากำลังหนีออกจากบ้าน เพื่อหาทางกลับบ้านนั่นแหละครับฮอสินีไปไกลปานใดได้กินแนวกินมาหลายเมนูแล้วทั้งรู้ทั้งถึกแต่สุดท